มาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับมือถือที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite เครื่องแรกอย่างเป็นทางการในไทยนะครับ realme GT7 Pro เขาบอกว่าตัวนี้เตรียมตัวจะเปิดตัวในบ้านเราวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวโทรศัพท์เองมีหลาย ๆ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนอกเหนือจากการเป็น Snapdragon 8 Elite เครื่องแรกในไทยแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ายังเป็นมือถือที่จะขับเคลื่อนด้วย AI ของจริงเลยนะครับเรียกว่าเป็นยุคของ AI โดยสมบูรณ์แล้วสำหรับฝั่งโทรศัพท์มือถือของ Android นะครับ ก็สำหรับ realme GT7 Pro เนี่ยนะครับ ก็ถ้าเป็น GT Series ของ realme คือเป็นตัวเรือธงตัวท็อปสุดไปเลย ที่ผ่านมาเนี่ย GT Series เขาก็จะเน้นเรื่องของความแรงนะครับ มีแค่ตัว GT6 นั่นแหละที่อาจจะดูผิดแปลกไปจากรุ่นก่อนหน้าสักหน่อย คือเป็นเน้นเรื่องกล้องเป็นหลักนะครับ เรื่อง performance เป็นเรื่องรอง แต่ใครที่เป็นแฟนๆ realme GT นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ GT7 Pro เนี่ยผมยืนยันเลยว่ามันกลับมาแล้วนะครับ เป็นแบบมือถือที่เน้น performance แรงมากๆนะครับ ชิปเนี่ยเป็น Snapdragon 8 Elite นะครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์ AI ที่เรียกได้ว่าเฮ้ยมันทำให้การใช้งานโดยภาพรวมของโทรศัพท์โดยรวมเนี่ยดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ โดยทาง realme เองนะครับ ณ วันนี้ก็เริ่มปล่อยพวกการ์ดเชิญต่างๆ แล้วก็เริ่มมีข้อมูลข่าวคราว เกี่ยวกับตัว realme GT7 Pro ออกมาเผยแพร่ที่เป็นสาธารณะมากขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกเลยว่า เรื่องของ AI เนี่ย GT7 Pro นะครับ ทั้งในแง่ของการจัดการเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม เรื่องของตัวกล้อง เรื่องของการ สร้างภาพหรือว่าการลบภาพอะไรต่างๆ พวกนี้ที่เป็น generative AI เนี่ย GT7 Pro เนี่ยก็จะทำได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตัวชิปเซตเองเนี่ยอย่าง Snapdragon 8 Elite เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ไล่ดูคลิปของช่องเราก็จะเห็นว่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ เราทดสอบ มือถือรุ่นนี้นะครับที่ใช้ชิปตัวนี้ Snapdragon 8 Elite เนี่ยกับเกมระดับ Triple A ซึ่งมีหลายคนก็ถามมานะผมตอบนี้แล้วกัน มันเป็นตัวแอปทดสอบของเขานะครับ ประมาณว่าเป็นเหมือน emulator ที่จะ จำลองลักษณะการทำงานให้มันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ โดยเกมที่ผมทดสอบนะครับ มันก็มีหลายเกมแหละ แต่ว่าที่ถ่ายมาลงให้ดูจะเห็นว่ามันเป็นเกม Assassin's Creed Rogue นะครับ ก็เป็นเกมประมาณปี 2013-2014 นะ ซึ่งในณตอนนั้นนะถ้าย้อนกลับไป 2013-2014 เนี่ย เราจะต้องใช้ คอมพิวเตอร์แล้วก็มีการ์ดจอแยกนะครับ มีแรมอย่างน้อยก็8กิกหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวการ์ดจอเองก็ต้องมีแรมแยกนะครับ CPU ก็ต้องมีความแรงประมาณนึง แล้วก็ที่สำคัญคือการที่จะรันเกมเกมนี้ได้เนี่ย นอกจาก CPU นอกจากการ์ดจอ นอกเหนือจากบอร์ดจากแรมแล้วเนี่ยนะครับกำลังไฟที่เครื่องจะต้องใช้ในการรันเนี่ย อย่างน้อยใส่ PSU ก็ต้องมี 400-500 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็น PC Desktop ใช้ระดับของไฟบ้านถ้าเล่นแบบ 60 เฟรมกราฟิกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยคือด้วยโปรแกรมที่เขาส่งมาให้ทดสอบเนี่ยมันทำให้เห็นถึง ประสิทธิภาพที่ เฮ้ยมันทัดเทียมกับการที่เมื่อก่อนอ่ะ10 ปี10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ไฟประมาณ 400-500 วัตต์ แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันอยู่บนอุปกรณ์พกพาชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับที่แบบตอนเล่นน่ะ ไม่ได้เสียบสายชาร์จด้วยซ้ำไปนะครับ กินไฟในระดับที่แบบเป็นอะแดปเตอร์ผ่านสาย USB Type C นะครับก็ถือว่าเทคโนโลยีมันมาไกลเหมือนกันนะสำหรับ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มันทำให้เห็นภาพว่า ตัว GT7 Pro เนี่ยมันพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ระดับแบบการทำงานระดับเดสก์ท็อปมันทำได้อยู่แล้วนะครับ กินไฟก็น้อยกว่านะครับ นอกจากนี้นะครับมันก็เปิดเผยรูปเครื่องนะครับของตัว realme GT7 Pro ด้วยนะครับ ในธีมรอบนี้จะเป็นสีออกส้มๆนะครับก็จะเป็นธีม แบบประมาณว่า เป็นอวกาศอวกาศหน่อยๆนะครับ ซึ่งก็สีสันผมว่ารอบนี้ก็ทำสีออกมาได้ดี แล้วก็ตัวสีส้มเนี่ยผมว่าเลือกโทนมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับตัว realme GT7 Pro เนี่ยก็จะมีเรื่องของการถ่ายภาพนะครับที่ใช้ AI เข้ามาช่วยในการถ่ายภาพค่อนข้างเยอะมากๆเลย มันจะมีชื่อของตัวระบบของเขาประมาณว่าตัว Hyper Image Plus นะครับ ตัวนั้นเนี่ยที่เท่าที่ได้ลองเล่นคร่าวๆมานะครับ ทั้งจากรุ่น GT7 Pro หรือมันจะเป็นรุ่นก่อนหน้าที่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้ที่เคยไปลองเล่นมานะครับ มันทำให้การถ่ายภาพบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับในความรู้สึกของผมนะมันยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว จากที่แบบบางทีเราถ่ายกรณีง่ายๆที่เห็นภาพง่ายๆเลยคือการซูมนะครับ กรณีที่สมมติเราถ่ายซูมไปบางทีเรามองจากการ preview อ่ะเรามองไม่เห็นรายละเอียดด้วยซ้ำไป แต่ว่าถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบตัว Hyper Image Plus เนี่ยมันก็ทำการแบบยัดรายละเอียดเพิ่มเข้ามา ให้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันสามารถซูมในระดับที่คุณภาพของรูปถ่ายที่มันใช้งานได้จริงนะครับหรือจะเป็นเรื่องของตัว HDR ต่างๆ พวกนี้เป็นของถนัด AI เลย แล้วก็การที่มันมีชิปประมวลผลที่ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็มีการประมวลผล AI ที่ดีเนี่ยมันทำให้การใช้งานโทรศัพท์มือถือเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งถึงแม้ว่าตัว realme GT7 Pro เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกที่ชิงเปิดตัวก่อนในปี 2024 นะครับ แต่ว่าภาพรวมเองสำหรับผมเนี่ยมันทำให้เห็นภาพรวมของโทรศัพท์มือถือในปี 2025 ได้เลยว่าการพัฒนาจะมาในเรื่องของการก้าวกระโดดเลยก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ซึ่งใครที่กำลังเล็งๆมือถือใหม่นะครับ ผมแนะนำนะ GT7 Pro ตัวนี้เดี๋ยวรอดูราคาในงานเปิดตัวดีกว่าว่าทำราคาออกมาได้เร้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งในงานเปิดตัวของ GT7 Pro ที่ประเทศไทยนะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 18 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เวลาก็ 5 โมงเย็นตามเวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวอย่างไรพวก full review ตัวเครื่องต่างๆ หรือว่าการทดสอบด้านอื่นๆ เรื่องการเล่นเกมอะไรพวกนี้ เดี๋ยวมีในช่องเราแน่นอนนะครับ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คิดเห็นอย่างไรกับ GT7 Pro กับชิป Snapdragon 8 Elite นะครับ คอมเมนต์พูดคุยไว้ได้เช่นเดียวกันครับ